สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัด มหาชน
นายกออสเตรเลียออกประณามการยิงนักข่าวในเหตุประท้วงที่ LA หลังจากที่ลอเรน โทมัสซี นักข่าวชาวออสเตรเลียของสำนักข่าว ไนน์ นิวส์ ได้ถูกกระสุนยางยิงเข้าที่ขาขณะรายงานออกอากาศสด โดยนายกรัฐมนตรีแอนโทนี อัลบานีสของออสเตรเลียกล่าวว่ารัฐบาลของเขาได้แจ้งเรื่องดังกล่าวไปยังรัฐบาลสหรัฐทราบแล้วท่ามกลางคลิปที่ถูกเผยแพร่ดังกล่าวสามารถเห็นได้ว่าทางเจ้าหน้าที่ได้เล็งมาที่เธออย่างชัดเจนท่ามกลางการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสื่อมวลชนอยู่และได้บอกว่าขณะนี้อาการของลอเรน โทมัสซีมีอาการเจ็บปวดเพียงเล็กน้อยโดยที่ไม่ได้รับบาดเจ็บหนัก นายอัลบานิสกล่าวว่ารัฐบาลของเขาได้หยิบยกเรื่องดังกล่าวนี้ขึ้นมาหารือกับฝ่ายบริหารของสหรัฐแล้วแต่เขาจะไม่แสดงความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับการหารือใดๆในอนาคตกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐซึ่งทางรัฐบาลออสเตรเลียได้ระบุว่าเป็นเรื่องที่ไม่สามารถยอมรับได้และคิดว่าบทบาทของสื่อมีความสำคัญเป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามนายทรัมป์ได้สั่งให้ทหารนาวิกโยธินสหรัฐเจ็ดร้อยนายและทหารหน่วยรักษาชาติอีก สองพัน นายให้เดินทางไปยังลอสแอนเจลิสหลังจากเกิดเหตุการณ์ประท้วงบนท้องถนนติดต่อกันหลายวันส่งผลให้มีการจับกุมผู้อพยพจำนวนหลายสิบรายอีกด้วย